สวัสดีค่ะ พบกับ giawgoi อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปที่แล้วที่ก้อยได้พูดไปในเรื่องของ สิ่งที่ก้อยเจอนะคะ ชีวิตการมาใช้ชีวิตต่างแดนเจออะไรบ้างหลังจากที่ลาออกจากข้าราชการครูนะคะ ที่ทำงานอยู่ ทำงานเจ็ดวัน <laughs> คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปถัดมา สิ่งที่ก้อยเจอก็คือในเรื่องของอากาศนะคะ สภาพภูมิอากาศที่ที่ตอนเราอยู่เมืองไทยนะคะ จะมีสามฤดูใช่ไหมฤดูร้อนฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาว ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่แบบฤดูฤดูหนาวจริงๆเนาะเพราะว่าบางปีไทยเราก็ไม่ได้หนาวมากใช่ไหมคะเออแต่ว่าพอมาถึงที่อิตาลีนี่นะคะ วันแรกก็จำได้ตอนที่มาลงเครื่องนะคะ ที่ย้ายทุกอย่างนะมาอยู่ที่นี่นะคะก็เดินทางออกจากเมืองไทยนะคะ หลังสงกรานต์จำได้เลยปีนั้นนี่คืออุณหภูมิที่เมืองไทย สามสิบเจ็ด องศา มาถึงที่อิตาลี สิบเจ็ด องศา <laughs> เป็นไงคะ เราก็แบบว่าช็อกสิ คือจากร้อนเหงื่อแตกพลั่กเลยอะไรเงี้ยเนาะมาถึงปุ๊บสิบเจ็ด องศา แต่ว่า คือโชคดีอาจจะเป็นเพราะว่าเพราะว่าคนที่นี่เขารู้เนาะจากสภาพอากาศจากร้อนเป็นหนาวมันอุณหภูมิมันต่างกันเนี่ยคือป๊าป๊ามาม่าเนี่ยเขาก็ไปรอรับที่สนามบินนะคะ แล้วเขาเตรียมเสื้อกันหนาวมาให้ก้อยนะคะ เสื้อกันหนาวของมาม่านี่แหละเขาเตรียมมาให้ก้อยใส่นะคะเพราะเขาคิดว่า เราคงคาดไม่ถึงว่ามันจะอากาศหนาวเลยมันจะอากาศเย็นอะไรเงี้ยเนาะพอมาถึงนี่แบบพอออกไปนอกสนามบินนะคะ คือแบบสั่นกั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 น จำได้เลยแล้วพอกลับมาถึงบ้านนะคะพอมาถึงที่บ้านเนี่ยรีบอาบน้ำ รีบอาบน้ำแล้วก็แบบ เขาขึ้นเตียงเลยค่ะคือแบบว่าห่มผ้าเนี่ยสี่ผืน ผ้าห่มนะคะผ้านวมอ่ะห่มไปสี่ผืนมันยังไม่อุ่นเลยอ่ะคือแบบแล้วแบบ <gasps> เหมือนเราช็อกอะช็อกกับอากาศที่มันต่างกันแบบยี่สิบองศาที่มาแค่แบบข้ามคืนมาอะไรเงี้ยเนาะพอข้ามวันมาอะไรเงี้ยเออเนี่ยที่สิ่งที่เจอนะแล้วก็ อากาศที่อิตาลีนะคะจะมีสี่ฤดูนะก็คือจะมีฤดู ฤดูใบไม้ผลินะคะช่วงนี้จะอากาศเย็นๆนะ แล้วก็มีฤดูร้อนนะอากาศฤดูฤดูใบไม้ผลิเนี่ยอากาศเย็นก็จะอยู่ในอุณหภูมิประมาณสิบสามองศาถึงยี่สิบองศาประมาณนี้ค่ะอากาศดี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศาอะไรเงี้ยนะแล้วต่อไปก็เป็นฤดูร้อนนะคะฤดูร้อนเนี่ยอิตาลีนะคะจะร้อนร้อนแบบร้อนแบบประเทศไทยเลยอะคือปีนี้นะคะที่ที่ดูมากที่สุดเลยก็คือสี่สิบเอ็ดองศาก็จำได้ว่าวันที่ร้อนที่สุดเลยคือเดือนมิถุนายนนะคะไปปลายมิถุนาอืมสี่สิบเอ็ดองศาอย่าคิดนะคะว่าทางยุโรปเนี่ยอากาศเย็นตลอดทั้งปีไม่ใช่นะอากาศร้อนเขาก็ร้อนจริงๆเลยร้อนเหมือนเมืองไทยนะบางเอ่อบางที่นี่คือแบบว่าฝนไม่ตกพอร้อนร้อนร้อนแบบแห้งๆอะค่ะฝนไม่ตกไม่ใช่ร้อนชื้นแบบไทยร้อนจัดๆเมืองไทยฝนมันจะตกลงมาเนาะที่นี่เนี่ยแบบฝนไม่ตกนะคะร้อนก็จะแบบคือมีอย่างเดียวก็คือหนึ่งจะต้องเปิดแอร์หรือว่าอาบน้ำนะคะ <laughs> มีแค่นี้แหละเออ ส่วนฤดูต่อไปก็คือเป็นฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยคือจะเป็นฤดูที่ ไม่รู้นะ คือบางคนอาจจะชอบที่แบบว่าเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแบบไปดูใบไม้หลายสีธรรมชาติสวยงามอะไรเงี้ยเนาะ แต่ในความคิดของก้อยนะคะ คือมันอากาศมันแปรปรวนอะอย่างสมมุติว่าวันนี้ตอนเช้าอากาศเย็นนะคะ กลางวันแดดออก ตอนเย็นตอนบ่ายๆเนี่ยเริ่มฟ้าครึ้มนะคะ แล้วตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นเนี่ยก็จะแบบขมุกขมัวอึมครึมบางทีฝนตกอะไรเงี้ยนะ คือวันหนึ่งอะมันอาจจะมีถึงแบบสี่ฤดูอะไรเงี้ยนะ เพราะนั้นฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นฤดูที่ เอ่อเป็นฤดูที่ คนจะป่วยง่ายนะคะ คนจะป่วยง่ายคือเดินไปไหนนี่คือแบบคนสั่งน้ำมูกกันเป็นแถวเลยอะไรเงี้ยนะ เออ เพราะว่ามันอุณหภูมิวันหนึ่งมันแตกต่างกันมากเลยนะ แล้วก็ฝุ่นเยอะนะคะ ใบไม้ร่วง เป็นฤดูที่ใบไม้ร่วง แล้วพอใบไม้ร่วงมันแห้งเนาะ เออ ฝุ่นมันก็จะแบบตามถนนตามอะไรเงี้ยค่ะ ใบไม้ก็ เออเต็มเลยตามพื้นถนนอะไรเงี้ยนะ อืม แต่คือถ้าถามถ้าถามคนที่นี่นะคะว่าไม่ชอบฤดูไหนมากที่สุด เขาก็จะตอบว่าเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เพราะมันดูขมุกขมัวอึมครึมดูเศร้าหมองอะไรเงี้ยนะ เขาก็จะบอกแบบนั้นนะ อืม แต่ตอนแรกก็มาอยู่นะก็ชอบนะฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย คือดูใบไม้เปลี่ยนสีมีสีสันสวยงามเนาะ เออ เขียว เขียวเหลืองส้มแดงอะไรเงี้ยนะ น้ำตาลอะไรเงี้ยนะ เออ แล้วพอต่อมาในฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวมันไม่ได้หนาวเหมือนเมืองไทยอะที่แบบว่า สิบสามถึงสิบสี่ องศา หรือว่า ยี่สิบห้า องศาอะไรเงี้ยนะ เออ คือมันหนาวมันหนาวจริงๆอะค่ะ ชนิดที่แบบว่าเวลาใส่เสื้อตอนแรกปีแรกๆที่ก้อยมานะ ก้อยก็พอเวลานัดเพื่อนสามีนัดเพื่อนไปเออออกไปกินข้าวหรืออะไรกันอะไรเงี้ยนะ เราก็ใส่เป็นเอ่อข้างในเป็นเสื้อแขนสั้นธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ แบบเนี้ยนะ แล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวคลุมทับไปเลยเงี้ยเนาะ แล้วพอไปที่ร้านอาหาร ร้านอาหารเขาจะเปิดเป็นแอร์ร้อนนะคะ เป็น เป็นเอ่อ เป็นเทอร์โม เป็นแอร์ร้อน เป็นเครื่องทำความร้อนอยู่ในห้องอาหารเนี่ยนะ อยู่ในร้านอาหารนะ แล้วพอไปถึงเนี่ยเราก็ต้องถอดเสื้อ ถอดเสื้อกันหนาวออก ถอดเสื้อคลุมแจ็คเก็ตออกเนี่ยเนาะ แล้วก็พาดเก้าอี้ไว้อะไรเงี้ยนะ แล้วพอถอดปุ๊บเป็นไง เรา เราไม่รู้ไงว่าคนที่เนี่ยฤดูหนาวเนี่ยเขาไม่ได้ใส่กันแค่เสื้อข้างในธรรมดาอย่างเดียว แล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวคลุมเลยเงี้ยเนาะ เขาใส่เป็นเสื้อแบบ เขาเรียกเป็นเสื้อไหมพรมอะไรเงี้ยค่ะ เป็นเสื้อไหมพรมหรือไม่งั้นก็เสื้อที่มันมีมีฮูดข้างหลังอะที่มันมีหมวกอะไรเงี้ยค่ะ เป็นเสื้อแขนยาวอีกทีนึง คือเขาจะใส่เป็นแบบว่าเสื้อแขนสั้นธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นเสื้อแขนยาว เสื้อแขนยาวแบบถ้าบ้านเราก็คือใส่กันหนาวอะไรเงี้ยนะ เออ แล้วก็เสื้อกันหนาวอีกทีนึง ซึ่งกันหนาวเนี่ยมันจะมีหลายระดับนะ เป็นกันหนาวแบบ ถ้าหนาวแบบน้อยๆ ก็จะเป็นเป็นแบบบางๆนะคะ แต่ถ้าหนาวแบบเอาแบบติดลบเลยอะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็นเป็นแบบว่าประมาณว่าเสื้อขนปิด พอต่อไปเราก็เออ <laughs> เราก็ไปเห็นเขาแล้วก็ตอนนั้นไปนั่งกินกินข้าวกันแล้วก็ <laughs> สั่น <laughs> เพราะไม่รู้ไงว่ามันต้องแบบว่าเออใส่เสื้อแขนยาวอีกตัวนึงอะไรเงี้ยนะ พอต่อต่อไปเราก็เออรู้รู้แบบปรับตัวอะไรเงี้ยนะเราก็ดูสถานที่ที่จะไปอะไรเงี้ยเออว่าเตรียมตัวให้พร้อมคือเสื้อผ้าเนี่ยเวลาจะออกไปนอกบ้านเนี่ยต้องดูให้พร้อมเลยนะคะว่าต้องดูอุณหภูมิต้องดูอากาศภายนอกเลยว่าไปแล้วจะไปเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยนะบางทีจนถึงตอนนี้เลยนะคะก้อยนะเวลาออกไปไหนเนี่ยกระเป๋ากระเป๋าถือเนี่ยจะติดร่มไว้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะ <laughs> คือการพยากรณ์อากาศของที่อิตาลีเนี่ยนะมันไม่เหมือนกับของเมืองไทยหรือว่าของ เอออ่ะขอยกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่นนะคือแบบการพยากรณ์อากาศเขานี่เป๊ะมากเลยนะเป็นแบบว่าวินาทีเป็นเป็นเสี้ยวนาทีเลยนะคะแต่ว่าที่นี่นะพอถ้าอุณหภูมิอากาศบอกว่า อย่างพยากรณ์อากาศในทีวีอะไรเงี้ยนะบอกว่าเออวันนี้แดดออกนะ <laughs> พอต่อมาพอออกไปจริงๆเนี่ยคือแบบ <laughs> ฝนตกอะไรเงี้ยนะเพราะนั้นเราต้องแบบว่าเตรียมพร้อมนะคะเตรียมพร้อมให้มากปีนั้นน่ะพอก้อยมาถึงมาอยู่เมษาปุ๊บแล้วพอช่วงปลายปีนะคะในฤดูหนาวฤดูหนาวของ เมืองที่ก้อยอยู่อ่ะช่วงที่หนาวช่วงที่แบบว่าสุดๆอากาศอุณหภูมิหนาวๆเลยจะช่วงคริสต์มาสนะคะประมาณธันวามกราอะไรเงี้ยนะจำได้ว่าปีนั้นอุณหภูมิติดลบ <laughs> เราก็แบบ <laughs> คิดดูสิคะว่าอยู่เมืองไทยนะอากาศร้อนตับแลบเลยนะพอมาอยู่ที่นี่ติดลบมันมันเหมือนมันช็อกอะค่ะร่างกายมันปรับไม่ทันอะไรเงี้ยนะเราก็ต้องแบบหาอะไรอุ่นๆ กินหาของร้อนกินตลอดเลยที่ก็เจอที่นี่ก็คือนิสัยใจคอนะคะที่เราจะต้องแบบเออเรียนรู้แล้วก็สังเกตดูนะก็คือว่าคนที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนคนไทยเราที่ไปไหนก็จะแบบยิ้มแย้มอะไรเงี้ยเนาะคือแบบอาจจะรู้จักไม่รู้จักเราก็สามารถแบบพูดคุยกับคนข้างๆได้เออแต่คนที่เนี่ยที่ก็เห็นนะคะถ้าคนคนแก่ๆนะคะคนที่แบบว่าสูงวัยอะไรเงี้ยนะเขาก็จะยังมีบุคลิกนิสัยอย่างนั้นอยู่ก็คืออาจจะทักทายหรือว่าอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ยอมยิ้มให้กับคนที่เออไม่รู้จักอะไรเงี้ยนะอืมแต่ว่าเออตอนแรกก็แบบพอเวลาใครถามก็แล้วก็เออไม่รู้จักอะไรเงี้ยเราก็แบบเออคนที่นี่ทำไมไม่ยิ้มเลยเงี้ย แล้วอีกเรื่องที่เจอก็คือว่า ตอนที่ก็มาอยู่ใหม่ๆเลยนะ คือเวลาเราเดินไปไหนตามที่สาธารณะตามห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ยนะ เด็กหรือว่าคนที่คนที่นี่นะเขาก็จะมองเราเหมือนแบบมองเหลียวหลังอะคือแบบ คือแบบเอออะไรเงี้ยเออคือเหมือนเราเป็นตัวประหลาดอะเพราะว่าเออเหมือนเอออาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเป็นคนต่างชาติเนี้ยค่ะที่แบบว่าเป็นชนกลุ่มน้อย <laughs> เป็นชนกลุ่มน้อยของที่นี่อ่ะเขาก็เลยเหมือนแบบเราเป็นเป็นสิ่งที่แบบว่าเออไม่ใช่สิ่งที่พบพบเจอโดยปกติอะไรเงี้ยนะเออเราก็จะแบบว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยฉันทำผิดอะไรเป็นตัวประหลาดอะไรเงี้ยอีกเรื่องที่เจอนะก็เป็นเรื่องเอ่อค่าครองชีพสูงเพราะว่าตอนที่ก้อยมาอยู่ ช่วงใหม่ๆนะคะคือแบบเวลาไปซื้อของเข้าบ้านไปซื้อของกินของใช้เข้าบ้านเนี่ยไปเจอผัก ผักผลไม้เนื้อสัตว์อะไรต่างๆเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นแบบ เอ่อราคาสูงอะอย่างที่เมืองไทยเราเคยซื้อแบบว่าผักกำละสิบบาทยี่สิบบาทห้าบาทยี่สิบบาทอะไรเงี้ยนะก็มาเจอกับ <laughs> เขาขายเป็นขีดขายเป็นกิโลอะไรเงี้ยนะเออเราก็แบบ ทำไมราคามันสูงจังแล้วก็เอาง่ายๆอย่างกล้วยนะคะกล้วยหอมเนี่ยเขาก็ขายเป็นกิโลนะเขาไม่ได้มาขายเป็นหวีอย่างบ้านเรานะอย่างเมืองไทยเนี่ยก็จะมีแบบกล้วยน้ำว้า ไอ้กล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยอะไรอะมุกอะไรนี้ใช่ไหมกล้วยหอมขายอยู่แต่ว่าที่เนี่ยมีอยู่ที่ก้อยเห็นนะช่วงแรกๆที่มาก็คือก็มีอยู่ขายอยู่กล้วยหอมเนี่ยค่ะกล้วยอย่างอื่นนี่จะแบบว่านานๆมาทีอะไรเงี้ยอย่างกล้วยไข่เนี่ยก็จะแบบแพงมากนะคะขายเป็นกิโลนึงนี่ตกแบบเคยเจอแบบว่าสามยูโรอะไรเงี้ยนะเออคือแบบ <laughs> เห็นราคาแล้วอะไรวะกล้วยบ้านเรานี่คือแบบว่าแทบจะให้กันฟรีอะไรเงี้ยแต่ว่าโหทำไมถึงแบบแพงขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วผักก็คิดง่ายๆอะค่ะก็คือเวลาเวลาก้อยไปซื้อของจีนเนี่ยแบบมานั่งคำนวณเครื่องคิดเลขโอ้โหเห็นแล้วแบบไม่อยากซื้อเลยเลย แล้วอีกอย่างหนึ่ง เวลาไปร้านขายเนื้อนะคะร้านขายเนื้อเนี่ยเขาจะมีหลายอย่างนะเขาไม่ใช่มีแค่เอ่อเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวนะคะเขาก็จะยังมีเขาก็จะมีเอ่อเนื้อกระต่ายเนื้อม้า เออเนื้อแกะอะไรเงี้ย อ๋อแล้วที่เขาขายก็มีเนื้อเป็ดด้วยนะคะแต่เนื้อเป็ดราคาสูงเป็ดเนี่ยราคาสูงมากนะคะ แล้วเอ่ออาหารทะเลถ้าพูดถึงอาหารทะเลเป็นพวกปลากุ้งหอยปูปลาอะไรเงี้ยนะเห็นราคาแล้วแบบ เอามือทาบอกคือราคาสูงมากอะสูงมากอะ กุ้งกิโลแพงอะค่ะคือแพงอะสองเท่าของเมืองไทยเลยเงี้ยเออเห็นแล้วก็แบบซื้อไม่ลงปลานี่ถ้าเห็นบอกว่าปลาปลาในเมืองไทยเป็นปลาช่อนนี่คือแบบโลละร้อยกว่าหรืออะไรเงี้ยเนาะเออเราก็ยังเออมันแพงแต่มาเจอที่นี่ก็แบบว่า ช็อกเข้าไปใหญ่เลย คือราคาสูงมากอะไรเงี้ยแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็แบบเออไม่อยากจะซื้ออะไรเลยอะคือวันวันแรกจำได้วันแรกที่ไปซื้อของกินของใช้เข้าบ้านเนี่ย เราอะจ่ายกันไปนะคะไปกับสามีเนาะจ่ายกันไปสิบห้ายูโร <laughs> ซึ่งก็เนี่ยคือจ่ายไม่เป็นไงเพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าพออยู่ตอนอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยบ้านอยู่ใกล้ตลาดสดเนาะคืออยากจะกินอะไรอย่างสมมติว่าแกงหรืออะไรเงี้ยนะเราก็ปั่นจักรยานหรือว่าเดินไปซื้อได้เลยนะเครื่องพริกแกงมีอะไรผักเนื้ออะไรเงี้ยนะเครื่องแกงอะไรเงี้ยเสร็จสับเรียบร้อย ก็คือแบบว่าไม่ใช่มีของมาแบบว่าเออแช่แข็งอะไรเงี้ยนะอยู่ตลอดอะไรเงี้ยคือเราก็จะได้กินของสดเลยใช่ไหมคะแต่พอมาอยู่ที่นี่เนี่ยมันไม่ใช่มาแบบว่าไปแบบได้ทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เอ่อร้านห้างสรรพสินค้าที่ก็ได้ไปเนี่ยนะมันก็ไม่ได้แบบอยู่ใกล้บ้านชนิดที่ว่าเดินไปได้อะไรเงี้ยเออมันก็เลยเหมือนต้อง save ประหยัดค่าน้ำมันอะไรเงี้ยพอเวลาพอไปไปซื้อของทีนึงก็คืออาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยค่ะเออพอตอนแรกก็เออทำไมบ้านทุกบ้านเลยต้องมีแบบว่าตู้แช่แข็งอะไรเงี้ยค่ะตู้แช่แข็งนึกออกปะที่มันเป็นแบบว่าเหมือนตู้ไอติมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเปิดฝาบนอะไรเงี้ยนะเออแล้วพอนึกไปนึกมาอ๋อเขาเป็นแบบนี้เองเพราะว่าเพื่อที่จะไม่ต้องไปแบบว่าซื้อของทุกวันเช้ากลางวันเย็นสามเวลาอะไรเงี้ยนะเออเขาก็ซื้อมาแล้วก็แช่แข็งอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะนั้นคนที่นี่เขาก็เลยแบบ กินอาหารที่แบบว่าแช่แข็งแล้วเอาออกมาจากช่องแช่แข็งนะแล้วก็เอาไปทำอาหารต่ออะไรเงี้ยจะทำเมนูอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยนะที่นี่นะคะนิยมเดิน <laughs> คือที่จอดรถกับสถานที่ที่จะไปเนี่ยคือมันอยู่ไกลกันเพราะเป็นแบบว่าริมทางอะไรเงี้ยจอดไม่ได้หรือว่าในเมืองก็ก็จะแบบจ่ายตังอะไรเงี้ยเออเพราะนั้นที่จอดรถกับบางที่ที่เราจะไปเนี่ยมันก็ห่างกันมากเพราะฉะนั้นคนที่นี่เนี่ยการเดินไกลๆนะคะการเดินแบบหลายใช้เวลาหลายนาทีอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติตอนก้อยมาอยู่ใหม่ๆเนาะคือ <laughs> ก็เป็นเป็นคนที่อยู่แบบว่าเป็นสาวบ้านนอกเนี่ยเนาะ <laughs> เป็นสาวบ้านนอกแล้วแบบว่าไปไหนเราก็ใช้รถใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์แล้วขับไปอะไรเงี้ยนะไปถึงหน้าจอดสถานที่ที่เราจะไปเลยอะไรเงี้ยนะแต่ที่นี่พอมาอยู่ที่นี่เราแบบต้องเดินไกลๆคือแบบตอนแรกก็แบบ <sighs> เหนื่อยมากไปเที่ยวไหนแต่ละทีนี่คือแบบว่าท้อเลยอะท้อที่จะต้องเดินอะแล้วพอมาอยู่ตอนแรกนะต้องใส่รองเท้าส้นสูงต้องแบบว่าต้องสวยหัวจรดเท้าอะไรเงี้ยเนาะพอต่อมา <laughs> ผ้าใบอย่างเดียวเลยค่ะถึงไหนถึงกันโลดนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือคนที่นี่นะคะ บางคนเนี่ย ที่ก็เห็นเนี่ยคือใส่สูทนะคะใส่สูทมันไปทำงานนะใส่สูทถือกระเป๋าทำงานเขาก็ปั่นจักรยานไปทำงานได้นะอย่างตามในเมืองหรืออะไรเงี้ยนะคะที่อยู่บ้านอยู่ใกล้สถานที่ทำงานหรือว่าจะใช้ที่มันเป็นแบบว่ารถไอ้สกูตเตอร์ค่ะแบบปั่นไปเอ้ไอ้ยืนไปแล้วก็แบบเป็นระบบไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะเออนั่นแหละเขาก็จะคือการใส่สูทแล้วก็ปั่นจักรยานแล้วก็เออ แล้วก็คนที่แบบว่า คนแก่หรือว่าคนที่เขาแบบชอบออกกำลังกายเนี่ยมาปั่นจักรยานกันน่ะเป็นเรื่องปกติเลยนะที่นี่เขาก็จะมีเอ่อเลนจักรยานไว้สำหรับคนที่เขาใช้สัญจรกันแล้วตอนที่ไปอยู่ใหม่ๆนะคือแบบเห็นคนที่เขาเดินไปคนที่นี่นะคะเขาเดินไปเดินมาตามถนนหนทางหรือว่าที่สาธารณะอย่างเงี้ยนะเราก็แบบ <gasps> เหมือนแบบซูเปอร์สตาร์หรือว่า <laughs> นายแบบนางแบบมาเดินถนนเลยอะไรเงี้ยนะคะคือแบบทำไมเขาหน้าตาสวยหล่อขนาดนี้อะไรเงี้ยนะหน้าตาเหมือนแบบเหมือนเทพบุตรอะไรเงี้ยนะแล้วก็ผู้หญิงก็สวยแล้วก็ตาก็คมๆคิ้วเข้มๆจมูกโด่งอะไรเงี้ยนะเออแล้วก็แบบแต่งหน้าแบบสวยอะสวยจัดอะไรเงี้ยนะคะหล่อก็แบบหล่อเข้มหล่อจัดเลยอะไรเงี้ยนะเออเราก็แบบ <sighs> คืออันนี้คือสิ่งที่เราเห็นแล้วมันแบบเออรื่นเริงบันเทิงใจคือแบบเห็นแล้วมันแบบว่าฟุ้งฟิ้งสถานที่ที่เราไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยนะคะที่เราเห็นอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบ เหมือนในเหมือนในเว็บไซต์อะไรเงี้ยค่ะเหมือนในเหมือนในหนังหรือว่าในภาพยนตร์ที่เขาเหมือนในละครอะที่เขามาแบบใช้ location ต่างประเทศเนี่ยเออคือมันเหมือนแบบเฮ้ยเหมือนเราอยู่ในนิยายอะไรเงี้ยเออคือสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะที่เขาแบบเป็นอาคารโบราณสถานหรือว่าเป็นตึกรามบ้านช่องอะไรเงี้ยคือมันสวยเงี้ยค่ะมันแตกต่างมันจะบอกว่าของไทยไม่สวยก็ไม่ใช่นะของไทยก็เป็นเอกลักษณ์อีกแบบนึงนะคะของที่นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกแบบนึงมันก็จะมันก็จะสวยเป็นแบบว่าตึกรามบ้านช่องที่เป็นอิฐเป็นปูนอะไรเงี้ยก็จะมีสีสันแตกต่างกันอะไรเงี้ยแล้วก็ลักษณะมันก็จะเป็นแบบเป็นพวกโกธิกเรเนซองส์อะไรเงี้ยค่ะเออเป็นสวยๆประมาณนี้เลยอะ คลิปหน้านะคะเดี๋ยวก้อยจะมา พูดถึงในเรื่องของการขอวีซ่าท่องเที่ยวนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้จะอยู่ในช่วงโควิดเนาะแต่ถ้าใครที่กำลังศึกษาข้อมูลหรือว่ากำลังเก็บข้อมูลว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะเดี๋ยวก้อยจะมาเล่าให้ฟังนะคะขั้นตอนต่างๆที่เราจะต้องเตรียมตัวหรือว่าเตรียมเอกสารนะแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเล่าประสบการณ์นะคะส่วนใครที่ มีประสบการณ์ที่แตกต่างจากก้อยหรือว่าพบเจออะไรที่มันแบบว่า อยากมาแชร์มาเล่าสู่กันฟังมาแบ่งปันกันอะไรเงี้ยนะเออก็ เขียนข้อความกันมาได้นะคะที่ด้านล่างนี้นะคะคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมอย่าลืม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย